ซ้อมซ้อมซ้อม
ไม่เป็นไรเอาที่มันสบายใจเฮีย
ซ้อม
เอาที่มันสบายใจเราอยาก เรา
นี่คือยูทูบเบอร์ช่องไหนมา
มึงมึงเก็บขึ้นด้วยไอ้สัตว์เบิร์ด
บ่อใหญ่มากครับบอกเลย
ยี่ยี่ยี่เอ้ย มึงจะมาเยี่ยวอะไร
คำเตือนเด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรถามพ่อถามแม่ถามปู่ถามย่าถามตาถามยายก่อนที่จะดูคลิปนี้เพราะเป็นคลิปเต็มระบบที่สุดของที่สุดแล้วอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครถ้าจะตายก็ตายในที่ปิดเด็กที่กินน้ำกระท่อมหรือว่าต้มน้ำกระท่อมดูคลิปนี้ผมแบบยันยันจบนะไอ้พวกสถุนหมาสันดานหมาทั้งหลาย
เฮ้ยเป็ดเขาจะรวบไหมเนี่ย
สวัสดีครับผมมอสเจียเจีย
ไม่ใช่ ไอ
มึงมึงอะไร
ไอผมเจมี่มอสครับ
ช่องกูไอสัตว์ไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอเอาอ่ะ
คือก็ขอไปขอคลิปมึงของมึงมามาลงช่องกูเอาบอกง่ายๆแบบว่าก็คือแบบขี้เกียจถ่ายขอหลายคอนเทนต์ละก็คือแบบรวมเป็นคอนเทนต์เดียวแต่มันลงก่อนแล้วผมลงที่หลังนะน้อง
อ่าได้ เออ ก็คือแบบเออขอส่วนบุญเลย
ใช่ขอสมบูรณ์กูเกาะมึงดังพูดง่ายเนาะ
เออใช่เออขอส่วนบุญอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก่อนถ้าบอกว่า อี พี นี้ถ้าไปรวมรามกับน้องเจียเจียบอกก่อนเลย
อ่ะ
คิดจริง
ไม่คิดจริงดิไม่คิดจริงดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้งอกเขาเปิดคลิปแล้วเข้ามาดิ
ไม่ได้คิดจริงใช่ไหม
เปิดคลิป
อันนี้คือเขาเขาเขาเป็นคนดูแลที่นี่นะ
เมินไอ้เหี้ยเมินก็ปล่อยมันเมินไปไอ้สัตว์เออแบบกูก็มาขออาศัยเกาะมันดังอีกหลายๆหลายๆคลิปมันก็เมิน
ไอ้ไอ้คืออะไรเรา
มันเหมือนแบบมันมันคิดว่ามันดังแล้วมันดังแล้วมันก็เดินมาเมินไปเหมือนแบบคอนเทนต์ไม่มีเหี้ยอะไรอ่ะแบบใช่ป่ะเกียร์มันก็ไม่มีอะไร
มือไอ้สัตว์เออ
มอส
ไอ้เหี้ยพี่เบิร์ดมือ
อะไร
น้องเขา
อ๋อน้องเขาเหรอ
เอออย่าไอ้ลง
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเต็มระบบขนาดไหนนะครับไป let's go
ไป
อ่า
ที่ฟาร์มลุงลี่ก็จะมีทำบ่อเลี้ยงปลานะครับพวกปลาช่อนปลานิลเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็นี่มีเนี่ยมองไปครับเห็นไหมฮะกบก็มีเห็นไหมฮะ
ครับ
เฮ้ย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 อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
มีกบด้วยนะฮะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
ไม่เป็นไรเอาที่มันสบายใจเฮีย
ซ้อม
เอาที่มันสบายใจเราอยาก เรา
นี่คือยูทูบเบอร์ช่องไหนมา
มึงมึงเก็บขึ้นด้วยไอสัตว์เบิร์ด ฟาร์มตรงนี้ก็จะมีเลี้ยงควายครับอเมริกันบรามันครับ
เนี่ยมีควายด้วยว่ะ
เฮ้ย
มีควายด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
คือโดยปกติแล้วลุงนี่ไม่ค่อยออกมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จะมาก็คือตอนเย็นเท่านั้นเอง
นอกจากวัวจากควายแล้วมีอะไรอีกไหม
มี
เสือ
เสือเสือ
เฮ้ย
ใช่
ไม่มีสัตว์
มีเสือ
กูได้สาระอะไรจากตรงนี้บ้าง
เสือไม่มี
เอา
เดี๋ยว
อีสัตว์กูมาเพื่อตัวชิบหายก่อนนะ
ไอ้เหี้ยพี่เบิร์ด ลุงเคยเอาผู้หญิงมาที่นี่ไหม
ผู้หญิงเยอะครับที่นี่เราโทรเรียกตอนนี้ก็ได้ครับเอาเลยไหมล่ะ
ลุงลุงแล้วลุงเคยเอาแบบว่าเอาคาป่าไหม
เอาเลยโอ้ยเคยคอกวัวคอกควายลุงก็เคย
เฮ้ย
เออ
feel มันเป็นยังไง
แล้วเคยเอาบนหลังควายไหม
เคยเคยเดี๋ยวพาทำเดี๋ยวลุงจูงออกมาตัวหนึ่ง
มาฟาร์มลุงจะทำอะไรก็ได้อย่างนี้จริงๆเหรอ
ฟาร์มลุงก็เหมือนฟาร์มเราจะทำอะไรก็ได้คือกูเป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่เหรอพี่เฮ้ยมัน มันจะขึ้นไป
เฮ้ยเฮ้ย
ลุงผมไม่ได้ตั้งใจครับผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเรียกช่างมาค่าเสียหายเท่าไหร่เดี๋ยวกูส่งบิลไปเก็บ นี่ก็มาถึงบ่อหนูนะครับจะให้น้องเจียนะจับหนูนี่ขึ้นมาหนีบหางมาเดี๋ยวลุงจะพาทำ
มีวิธีการจับวะ
อุ้ย
นี่นะฮะ
ไหนอะอุ้ยตัวน่ากลัวอยู่นะ กลัว ไม่เอากลัว
มาเร็ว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  ก็เดี๋ยวลุงจะพาไปดูสัตว์ปีกบ้างนะครับ
ได้ครับ
สัตว์ปีกที่นี่ก็จะมีนะฮะเครื่องบินเครื่องบินครับอ้าว
ฟาร์มมึงดังมาได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยที่นี่คนเข้ามาวันหนึ่งสามสี่ร้อยนะ
กรมอุตุหรือว่าอบตสบจ เพื่อเพื่อเพื่อไอ้สัตว์เพื่อ
อันนี้
มึงเรื่องกูเหรอ
เอาเอาเอา
เอา
เอาเอา
เอา
อ้าวกูเหรอ
เอา
กูว่าทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย
ครับไปดูสัตว์ปีกดีกว่านะครับทุกคนครับผม ไหนๆเราก็มาฟาร์มลุงโทนี่นะครับเราก็จะมาทำกิจกรรมกันนะครับผมเห็นลุงบอกว่าลุงมีกิจกรรมให้ผมทำด้วยครับผมคืออะไรครับลุง
นี่นะฮะเห็นไหมฮะนกดูดเลือดครับ
ฮะ
มาดูครับนกดูดเลือดครับมาดูมาดู เห็นไหมฮะ สามตัวครับ
กลัวทำไมมาฟาร์มลุงนี่กูไม่เคยกลัวอะไรขนาดนี้เลยวะกูว่ามันต้องทำอะไรกูแน่ๆเลยวะ
จับไก่มาก่อนปะจับให้มันได้
นี่คือครั้งแรกในชีวิต
อี พี นี้นะครับบอกเลยครับว่าน้องมาเมื่อกี้จับไก่ไปแล้ว
อ่า
ลุงโทนี่
พร้อมปะลุยต่อ
เดี๋ยวลุงพี่จะลุงพี่ปลูกอ้อยนะเดี๋ยวลุงพี่ผ่าอ้อยให้กินเดี๋ยวเดี๋ยวผ่าอ้อยให้กิน
ได้ครับ อ่า ลุงเดี๋ยวผมรดน้ำให้ตรงนี้ป่ะโอ้ยเอาเอาลุงแล้วลุงจะไปอยู่ทำไมตรงนั้น
เดี๋ยวโทรศัพท์กูเปียกอีกเหี้ย จะผ่าอ้อยครับจะผ่าอ้อยเมื่อกี้หัวมันฉีดน้ำเตะกูกูเล่นเมียมันด้วย
ไอ้
คิดว่า
อย่าได้
ลุงเขาโตแล้วเขาไม่คิดหรอก
คิดเบา
คิดคิด
แต่ก็แบบคิดแบบเอ้ยไอ้น้องหลานอะไรเงี้ย
เมียเลย
เนี่ยมึงทำกับคนอื่นเยอะๆ
นี่ดูนะครับเราผ่าอ้อยนะครับเราผ่าอ้อยให้น้องนะครับนี่นะครับ
หวานปะ
อืม อ้อยสดๆคั้นอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ยังไม่พอครับเมียด้วยครับมาครับต้องกินครับมาถึงแล้วนะครับ
ปากต้องอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวน้อง
โอ้ยเหี้ย
อาปากครับอาปากครับอาปากครับ
อ่า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว คือไม่ต้องไปคอนเทนต์ไหนแล้วเอาคอนเทนต์อ้อย
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอ้อยของลุงโทนี่นะว่าอ่า
อ่าดูครับ
อืม
อืม
อืม อืม
อืม
นี่คือกูต้องทำตัวยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปขี่ควายเผือกกันครับตามมาครับ
ครับผม ใช่
เดี๋ยวให้นะครับมอสกับเบิร์ดนะครับลงไปให้ปลาตอด
อ่า
อาจจะตอดอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ
ได้ข่าวว่ามีเบิร์ดพี่เบิร์ดไอสัตว์
ฮะ ลงลงลงกันหมดเลย กลัวอะไร กูเหลืองเกงในลงนะ
ลุงลุง ลุง นี่เดี๋ยวดูดูเขาสุดขนาดไหนนี่ถ้าพี่มาถึงฟาร์มลุงโทนี่พี่ไม่โดดน้ำนี่แสดงว่ามาไม่ถึง
ใช่มาไม่ถึง
เออ
อันนี้นะครับอันนี้ เอฟ ซี มาจากโคราชครับอยู่อำเภออะไรกัน อยู่บุรีครับฮะ
คอนบุรีครับ คอนบุรี
อำเภอคอนบุรีอยู่คอนบุรีหมดเลยเหรอ
เรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับพอดีว่าเอฟ
จ้าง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 
ซีของลุงโทนี่นะครับ
ทุกคนครับ เอฟ ซี ทุกคน
เดี๋ยวเราจะพาเขาลงน้ำนะครับลุงโทนี่บอกว่าในเนี้ยมีบ่อมากกว่าแบบเออ
บ่อมากกว่า
เอ้ยไม่ใช่มีปลา มีปลาในบ่อเนี่ยประมาณกี่ตัวพี่เบิร์ต
ก็เยอะอยู่นะ
ประมาณล้านตัว
ตอนนี้นะครับเราจะพาเบิร์ดวันว่างๆกับมอสนะครับมาแข่งกันจับปลาในบ่อนี้นะฮะดูดูบ่อครับดูบ่อ
อ่า บ่อใหญ่มากครับบอกเลยยี่ยี่ยี่เอ้ย
มึงจะมาเยี่ยวอะไร
เป็นเยี่ยอะไรพี่เบิร์ต
มันขึ้นมาแล้วเห็นไหมพอพอมันเห็นพอมันเห็นเห็นป่ะเออ
มึงถีบกูทำไม
เออ
ก็มึงจะไปเยี่ยวเหี้ยอะไรล่ะเขาจะเล่นน้ำอยู่ไอ้สัตว์
มันเยี่ยวไม่ได้ลุงก็บอกว่าอยู่ว่าเยี่ยวไม่ได้เออ
ไอ้เหี้ยนี่แค่อีกคนนึงไอ้เหี้ย
ได้ปะ
เดี๋ยวทีนี้นะครับเราจะให้เบิร์ดกับ
ต้นมาดิ
มอสนะครับเดี๋ยวเจียจะตามมานะครับเดี๋ยวเจียจะตามมานะครับมาแข่งกันจับปลา
ครับยังไงอยู่ เอางี้ดีกว่าลุงให้ลงทีละคนแล้วใครจับได้
เฮ้ยมัน
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนกันวะ
เยอะกว่าคนนั้นชนะ
อ่ะได้ไปมอสลงก่อนเลย
ทีเดียว มา
เดี๋ยวลุงจะบอกวิธีก่อนแล้วกันเอาอย่างนี้เดี๋ยวลุงบอกวิธีก่อนมา
อ่าได้ครับ
สวิงก็ต้องไปแบบนี้นะครับ
มีไหมครับ
อ่ะนี่นะ
นี่นี่นี่มีละนี่อะ
นี่เออเคี่ยวโคตรเยอะ
นี่นะครับกูเสี่ยงลงเสี่ยงตาย
เออ เคยเคย
ขอแค่นี้มาตอดกูไอสัตว์มา
ทีนี้นะครับมามาช้อนปลากันนะครับใครจะได้ปลาเยอะที่สุดนะครับ
ปลามันไม่เห็นตอดวะ
ตรงนี้ไม่ลึกแต่ถ้าลงไปอะลึก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อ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 
ตอดแล้ว ตัวเล็กตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่
จักรจี ไม่รู้อ่ะแต่ตัวแต่มันจักรจีมากเลยครับพี่
เฮ้ยมันตอดของจริงครับทุกคนมันมีนะมันมีต้องจับไปให้ดูมันตัวใหญ่ไง
ในนี้มีปลาอะไรบ้างครับ
โอ้มีทุกปลาเลยครับปลาดุกปลานิลปลาสวายมีหมดอ่ะมีทุกปลา
ถ้าผมจับปลานิลได้ผมเอาไปย่างกินได้ไหม
ได้
เฮ้ยพี่เบิร์ดดู
มันเล็กมันต้องตัวใหญ่มันมีตัวใหญ่กว่านี้ปะ
ทุกคนครับ นี่คือปลาอะไรครับ
ปลาตัวใหญ่มันไม่ค่อยมาปลานิลครับ
เออเนี่ยตัวเล็กเดียว
นี่โอ้โหทุกคนดูดิเห็นไหมช้อนทีเดียวได้โคตรเยอะ
ปลานิล
แต่ตัวใหญ่มันจะตอด
เดี๋ยวลุงเป็นกรรมการนะครับลุงเป็นกรรมการนะครับ
ตัวช่วยกูมาแล้วน้องๆส่งกล้องเลย
อันนี้ตัวช่วยผมตัวช่วยผม
ตัวนี้ตัวสุดของผมตัวสุดผม
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเลยจับเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวเอาหนึ่งสองครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวสองสาม
ไอ้สัตว์โอ๊ย
ไอ้เหี้ยพี่เบิร์ดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
แล้วก็มองนะไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยเชียร์
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่เดี๋ยวตั้งลำดีตั้งลำดี
ไม่ร้อนทำไมลงน้ำไม่เย็นที่ไป
เออเพราะว่าผมจะไปจับตรงนั้นไง
ซัดเรือไปข้างนอกอ่ะ
ดูจะจับปลา
เออจะจับปลาเอาเอานะหนึ่งสองครับ
เอายังเอายัง เอานะหนึ่งสองสามเอา
อ่ะเดี๋ยวให้เจียให้เจียลองช้อนด้านข้างนี่แหละอ่ะ
ช้อนช้อนช้อนปลาเหรอครับ
อ่ะ
ช้อนมันนี่แหละช้อนเมียมึงเลยไอ้เหี้ยกูจะช้อนเมียมึงเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคนครับ
เฮ้ยเจ๊ได้ป่ะต้องลึกๆ
ลุงลุงซ้อมตายให้ดูหน่อย
ซ้อมตายพ่อไงสัตว์
นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยโอ้ โห
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยรอบนี้ตัวใหญ่เว้ย
ปลาดุกปลาดุก
เฮ้ยปลาดุกว่ะ
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยตัวกล้าจับเลยเหรอวะ
เฮ้ย เย็ดเจ
โอ้ย
เย้
กลัวเหรอ
ตัวโคตรใหญ่
เออโอ้โหกูเขี้ยวมัน ระวังมันยักมือด้วย
เจ๊เจมันกล้าจับได้สุดแล้วอ่ะ
ตัวระวัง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 
แล้วเวลาจับปลาช่อนจับไงจับไง
แบบนี้ค่ะ
จับอ่ะแล้วจับ
สวัสดีครับ
เพราะ
น้ำน่าเล่น
เดี๋ยวเราจะช้อนนะครับ
พัทยาฝนตกอ่ะยังไงครับลุง
ไม่มีปลานะครับน้องๆไม่มีปลานะครับน้องๆ
เอาแล้ว ไอ้เหี้ยไปดูละ
ไอ้เหี้ยมันไปยังไงวะ
เอาพายดิพายพาย
ลุง
เอาเอาไอ้ไอ้กูทำเองไอ้เบิร์ดกูทำเอง
ไม่ได้ไม่ได้ ผมจับนี่ไง
กูจะไม่ยุ่งกับมึงเลย
มอสมาเร็วมอส
เขาบอกว่าอย่างเอาอย่างเอา
นี่มันตาบีโอ
ดูดูจับพี่โอ
เอาดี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 
ห้ามแกล้งมันห้ามแกล้งมันห้ามแกล้งมัน
มาดีดีนี่คือจ้าบีโอ Channel อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่องลุงโทนี่ด้วย
เดี๋ยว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 ต้องอันนี้ปรับอันนี้ผมไม่ได้แกล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเอง
ต้องดูสุดต้องสุดจากที่คุณทำนะ นี่ได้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 